สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกข้าวเหนียว พาเพลินวันนี้มาอีกแล้วครับผม เดี๋ยวมื้อนี้จะพากันมาตกปลาครับผม มาลองเบิ่งครับ มาตกปลาด้วยเหยื่อปลารสเกาหลีนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะไปเบิ่งกันครับ จะได้จักตัวครับผม
ได้เลยดิ
เอาครับ ใส่เหยื่อเลยครับผม เตรียมเบ็ดแล้วนะครับ ไปแล้วครับ บ่อยากปลามันมื่นครับ ดื้อ ใส่ยากหน่อยครับ เหยื่อตัวนี้
เอา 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 มันอยากกินเบียร์ <laughs> มันอยากกินเบียร์ ใส่สองเหรอ
ไปแล้วครับ ลงไปแล้วครับ ให้สาวนุ่ยนะ มอเจริญเป็นคนเวียงก่อนนะครับ ต่อให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเฮ็ดเบ็ดอีกคันหนึ่งครับผม สาวนุ่ย ครับ สุดท้ายครับผม เวียงมาแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ สองตัวนะครับ ค่อยๆลากนะครับ ค่อยๆลากมานะครับผม นี่ฝนตกครับผม น้ำขุ่นหน่อย มาแล้วครับ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับอยู่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ผิดเอาหรอกกัน ยังอยู่ครับอยู่ ครับเบ็ดไงครับ นะครับ ดูครับอยู่ เบ็ดครับเบ็ด ครับ เบ็ดครับผม ครับผมตัวแรกครับผมแต้มแรกมาแล้วครับผม ครับผม ครับผมแต้มแรกแล้วครับผม ปลาเบสครับ ใส่ประมาณ2 โลนะครับผม บิ๊กบึ้มครับบิ๊กบึ้ม ครับผมแต้มแรกครับผม2 โลนะครับ ตัวแรกครับผม ลูกข้าวเหนียว พาเพลินจัดไปช็อตแรกครับช็อตเด็ดเลยครับบักบึกบึ้มแล้วครับผมแค่นี้ครับผมเอาตัวไหม ไปครับเวียง เวียงเลยครับผม มุมพูนมามีนะครับกลับมามุมเก่าครับผม เพื่อปลาแล้วนะพี่ครับ ฝั่งนู้นยังอยู่นะครับฟังพุ่นอยู่ครับ ยังเงียบเพื่อกันอยู่ครับ ได้ไปแต้มหนึงแล้วครับ เริ่มค่ำแล้วครับ มาค่ำครับวันนี้กว่าจะมาถึงไม้ครับ เวียงไปยังไงกับ ยังเงียบอยู่ครับผม นำมึงไปเรื่อยๆครับผม เรียบร้อยครับผม อยู่ครับอยู่ อยู่ครับ ประดับ ปุ๊บ หลุดเลยครับผม หลุดเลยครับผมปลาดาวครับตัวหนึ่ง ไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ เอาไหมครับแกมือไหมครับผมช็อตที่สองบ่ได้ครับผม คันดิ้นแบบนี้ โอ้มืดครับมันมืดมันมืดประดับประดับประดับ ประดับ
ส่องไฟบ่
ประดับครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันมืดครับ โอ้โห จ้าครับยา บ่ได้ครับแค่แรกพ่อ
เอาให้คือปีน
ครับผมเอ้ย ประดับครับผม งัดกันครับผม มันมีไฟครับผม
แต่ว่าเราก็ เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อน
โอ้มันกินนิดเดียวนึงเป็นมิลนึง
อุ้ย
ครับผม
ตัวเบ้อเร่อเลย
มันหย่อนเสียงนี่อยู่ข้างหลังเต้
โอ้โห
นี่ครับผมปลาดาบครับผม
ใหญ่มาก
มันมืดครับผมเริ่มมืดแล้ว กินมินปากนึงครับผม
อุ้ย
โอ้ ดาบครับ ดาบเกาหลีนะครับเนี่ย นะครับ นี่นะครับแต้มที่สองครับผม
สุดยอดเลยอ่ะตัวใหญ่มากเลย อุ้ย เบ็ดมันน้อยไปนะเนี่ย กินหนึ่ง
ปลาดาบครับผมดาบเกาหลีมันดินแห้งครับ มันดินแห้งมันนั่น ตัวนี้อยู่
ตัวเมื่อกี้แน่เลย ใช่ไหม น่าจะใช่
แล้ว
เพราะเมื่อกี้มันตัวใหญ่อ่ะ เนี่ย
เรียบร้อยครับ
โอ้
ที่
ให้ปลาแบ๊กอีก
ครับผม สองแต้มนะครับ ปลาเบียดครับปลาดาบครับผมปลาบิ๊กบึ้มครับเดี๋ยว
โอ้ยมัน
เราตกอีกครับผม
400
ไปก่อน ครับแล้วครับมืดแล้ว บอยครับสู่ความมืดบอยครับผม สรุปมันนี้ได้3ตัวครับผมได้3แต้มครับเดี๋ยวไปเมืองกันอยู่บ้านครับผมตาจะให้เมืองครับตัวใหญ่ซ้ำไหนครับมีแต่สั่งน้ำแล้วครับเดี๋ยวไปสั่งเมืองอยู่บ้านครับมี ได้3ตัวครับ เมืองอยู่ห้องครับ สรุปได้3ตัวนะครับ ตัวนี้ ตัวน้อยครับตัวที่3ครับบริทายครับมันมืด เหมือนเท่าทายปลาไดครับผม อันนี้มีตัวตั้งน้ำหนักนะครับ 0 0อยู่นะครับ นี่ได้7ขีดครับผม ตัวนี้ได้7ขีดครับตัวเดียว7ขีดนะครับ เห็นปะ
โอเค
7ขีดนะครับตัวน้อย นี่ตัวที่2ครับผม ตัวที่2นี่ลงแม่งไหนบุครับ นี่ครับผม ปลาดาบครับผม มาเมื่อครับตัวนี้จะนักอะไร ลองนะครับ โลหะขีดครับผมตัวนี้ ปลาดาบนะครับ มันโตนะครับ ความยาวนะครับ จำจากหัวมาถอดขีดเลยครับผม นี่ครับปลาดาบครับโลหะขีดครับ ตัวสุดท้ายครับผม ตัวนี้เป็นตัวแรกที่กินเบ็ดนะครับ นี่ครับตัวแรกที่กินเบ็ดนะครับ ท้องอ้วนป้องแล้วครับผม น้ำหนักนะครับ
1 กิโล
1 โลกับ1 ขีดครับผม
1 ขีด1 กิโล1 ขีด
1 กิโล1 ขีดนะครับตัวนี้ นะครับ อ้วนท้องป้องนะครับผม
จับนอนนอน จับ
นะครับ ประมาณนี้นะครับได้3 ตัวครับผมผลงานวันนี้ครับผม ฝ่าวเลิกงานมากครับฝ่าวไปไม้เลยนะครับผมขั้นไม้ขั้นมือครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมช่องลูกข้าวเหนียว พาเพลินครับผม
อย่าลืมกด Subscribe นะคะ